โอ้ไก่ตัวหนึ่งเลย ในบ้านเพิ่นว่าสิ ตักไว้ใส่บาตรน้ำอยู่พอนะ เครื่องแกงครับ เครื่องพริกแกง โขลกเองแบบนี้หอม เรียบแล้วครับพี่น้อง เรียบแล้ว ไหม่บ่ไหม่ลุ้นกันครับ ไก่ใต้น้ำไหม่บ่ไหม่ไหม่บ่ไหม่
ไม่ไหม้ค่ะ ไม่ไหม้นะคะ
เบิ่งครับน่ากินบ่ครับ ไก่ใต้น้ำของเรา น่ากินมาก
หิวแล้วอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เนาะ คลิปนี้ คลิปนี้เป็นปีหกเจ็ดแล้ว มื่อนี้เสนอเมนูครับพี่น้อง เมนูเลยเมนูยำแรงครับ ยำแรงมีไก่ เมนูมื้อนี้คือ Chicken under water
มื้อนี้ฝรั่งนะคะ
ฝรั่งฝรั่ง ไก่ใต้น้ำพี่น้องไก่ใต้น้ำกับเครื่องสมุนไพรเตรียมไว้แล้ว ตะไคร้ข่าพริก ใบมะกรูดกะเพราหอมแดงกระเทียม นะครับพี่น้อง เมนูปีใหม่มันขาดบ่ได้เด้อนี่ บ้านๆนี่ขาดบ่ได้เมนูเมนูไก่ใต้น้ำนะ ไปครับสับไก่ยาบาดกันนี่ลาไปตำเครื่องแกงเด้อ
จ้ะ
โอเค มาพี่น้องไก่ใต้น้ำกันครับ ไก่พร้อม
ทำให้แข็ง
แผนกตำ แกงครับพี่น้องเครื่องแกงนี่ต้องแน่นๆครับพี่น้องสิได้ดับความคาว ให้ไก่ใต้น้ำหอมสมุนไพรครับสมุนไพรพื้นบ้าน หอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด ใส่ลงไปครับ จะเฮ็ดให้ไก่ใต้น้ำเรา หอมเครื่องสมุนไพรครับ ตามนี้ละเคี้ยวเขา
กล้ามขึ้นแล้วค่ะ
ห้ามขึ้นแล้วว่าซั่น
ตำค่ะ
ตอนหายใจเวลาเหือกแล้ว ได้สากใหญ่อยู่ยังต่ำบ่ถนัดเด้อ โอ้กล้ามแขนขึ้นแล้วเว้ยเอาบึดจำบึดแล้ว บึดจำบึดบึดจำบึด บ่เอาครกหินมาตำมีครกหินอยู่เลย
ของดีละ
บ่เอาแหลกหลายดอกพอ หยาบๆจักหน่อยมันจึงมี texture texture
แท็กซี่ วันนี้ฝรั่งมาเต็มเลยนะคะวันนี้
เอาเลยพี่น้อง ไก่ลงครับ โอ้ไก่ตัวหนึ่งเลย ในบ้านเพิ่นว่าสิ ตักไว้ใส่บาตรน้ำอยู่พอนะ เครื่องแกงครับเครื่องพริกแกง โขลกเองแบบนี้หอม ชูรสครับ เก้า ปลาเขียวซีอิ๊วขาว พวกนี้มันจะได้หอมครับ น้ำมันหอย สูตรไปสูตรมันเด้ออันนี้ก็ได้เฮ็ดแนวกิน น้ำตาลครับ อีกจักหน่อยเนาะ กลมกล่อม น้ำปลานิดนึง น้ำมะกรูด
โคเล
นี่ เดี๋ยวใส่น้ำจักหน่อยเลย กัน กันพลาด เอาน้ำลงไปช่วงแรกครับมันสิบ่มีน้ำ โอเค นิดเดียวครับ โอ้ยซ้ำนี่ก็หอมแล้วไหม
หอม
พ่อกินเลยบ่เหรอ
โอ้ยหอมแต่ย่านแท้
มาอีกเอาลงมาเบิ่งใกล้ๆเลย นี่สีสันครับ หอมหอมครับพี่น้องหอม หอมข่าหอมตะไคร้หอมกระเทียม
เออ
มันต้องเคาะ <laughs> หอมแซ่บ ปิดได้บ่โอ้พอดีตัวนี้ เฮ้ยเอานี่เลย ไม่ต้องใส่หยังห้องข้างนะครับผมตั้งแค่ตั้งอยู่มันพอดีกันมันกับ น้ำมันกดลงบ่ให้อายมันขึ้นก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ครับ ครับ พอดีครับ Chicken under water
นี่
ไก่ใต้น้ำครับ ตรงซับเป๊ะๆ <laughs> ขึ้นไฟครับพี่น้องวันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเฮาครับ เวลาความร้อนขึ้นมาจากใต้หม้อครับ ก็สิมาควบแน่นกับน้ำมาเพาะความร้อนไอไอความร้อนขึ้นมามาเพาะน้ำเย็น ก็สิ ควบแน่นกันแล้วก็เป็นหยดน้ำหยดลงไปในหม้อครับเฮ็ดให้ไก่เฮาบ่ไหม้หม้อเนาะครับเนาะ ภูมิปัญญาการเฮ็ดแนวกินอีกแบบนึงครับ ไฟแห้งขนาดครับ ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีครับพี่น้อง คล้ายๆกับการอบเลยเนาะ อบสมุนไพรมันอยู่ในนี่ครับ เปลี่ยนสามน้ำครับ น้ำวัว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งว่าประมาณใดค่อยเปลี่ยนเนาะครับเนาะ จังสิบ่เฮ็ดให้ไก่ไหม้ เราอยากควบคุมได้น้ำทั้งในได้พร้อมนะครับว่าเราสิเอาให้น้ำหลายหรือให้น้ำน้อย ควบคุมได้ครับ เดี๋ยวสิพาสังเกตเนาะวิธี ไก่ใต้น้ำรอครับรอให้ความร้อนมันขึ้นให้ฟองอากาศขึ้นจักหน่อยครับพี่น้อง เอาเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ฟองอากาศมัน เข้ามาใกล้ๆเห็นบ่เห็นอากาศฟองอากาศมันลอยบ่ ฟองอากาศกำลังลอยครับน้ำแรกสิเปลี่ยนเร็วจักหน่อยครับ เพราะน้ำร้อนมันก็สิลดการควบแน่นลง ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนครับ บ่เปิดได้พี่น้องความหอมมันสิออก ผมตักออก แล้วก็เติมน้ำ เปล่าเราลงน้ำออก ตักเอาครับ ยันกลิ่นสมุนไพรออกแต่ป่านนี้ก็ยังได้กลิ่นหอมยั่วยวนอยู่
ช่วยยวนชวนให้หิวว่ะ
กล้าเปิดฝาเดี๋ยวข้างบ้านข้างบ้านสิหิวข้าวนำ
<laughs> คิดดีแหละ
ข้างบ้านเพิ่นสิถามว่าเฮ็ดหยังกินคือหอมแท้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีก น้ำเปล่าธรรมดาเฮานี่แหละ ไฟมันแห้งย่านมันไหม้ครับก็เลย เปลี่ยนน้ำไว้จักหน่อย เอาแบบนี้น้ำสองครับ เปลี่ยนแบบนี้สามน้ำครับพอ กินได้เรียบร้อย เปลี่ยนน้ำครับ น้ำที่สามเปลี่ยนเทื่อที่สอง เป็นน้ำสุดท้ายแล้วครับน้ำนี่ก็เอาแล้วครับ เปลี่ยนน้ำอีกเทื่อนึง คือหอมจังเป็นน้ำข้นตำพริกแกง
แน่นอน ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นะ
นี่ทำตัวเลยเนาะ แน่นอนว่าทำว่า
แน่นอนนอนอยู่แล้วเหรอคืนนี้
แน่นอนนอนแน่ ไม่รู้
เมนูกับแกล้มกับข้าวก็ดีเด้อค่ะ
กินกับข้าวสวยก็แซ่บกินกับข้าวเหนียวก็ได้ กับแก้มแก้มเบียร์แก้มเรา
แม่นค่ะ
ได้เบิด น้ำที่สามนะครับนี่ น้ำสุดท้ายครับ พอน้ำนี้ร้อนก็ได้เลย เอาใบกะเพรามาถิ่มใส่ปิดท้ายจบ เรียบแล้วครับพี่น้อง เรียบแล้ว ไหม่บ่ไหม่ลุ้นกันครับ ไก่ใต้น้ำไหม่บ่ไหม่ไหม่บ่ไหม่
ไม่ไหม้ค่ะ ไม่ไหม้นะคะ หน้าตาน่ากินมากค่ะ
แซ่บเลย
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
แซ่บเลย ใบกะเพราลงก่อนสุดท้ายครับพี่น้องอุ้ยหอม หอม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  หอมครับ อู้น้ำหลายเลย เห็นไฟแห้งวันสี ไหม้หม้อ
เหลืองอุ้ยหุย
แม่นตัวนี้ นี่มันเป็นไก่พันไข่ครับบ่ได้เฮ็ดโดน ถ้าไก่บ้านก็เฮ็ดโดนๆจักหน่อย ไป
เหลืองอุ้ยหุยอยู่
ยัง
ตาแสบคักจ้ะ เหลืองอุ้ยหุยอยู่ <laughs> สิมึงอ่ะ
หืม ยัง หืม
ห่อนวาย
บ่ฮ้อนจืด
<laughs> ถือว่าเป็นหยังแก้ได้
จางหน่อยนึง เติมน้ำปลาครับ เอาซีบหน่อยเนาะ เฮ็ดขายได้ผมเนี่ยไม่รู้เลย น่าพอดีครับ คิก อืม คักคัก
อืม
เอาเบิดเตียบ
ได้สุก สุกเมื่อไหร่หรอ
นะครับน่ากินมาก ไก่ใต้น้ำของเรา น่ากินมาก
หิวแล้วอ่ะ
อุ้ย ตักไว้ใส่บาตรนะพี่น้องมื้ออื่นค่อยอุ่นเนาะ ใส่บาตรหลวงตาเอามื้อเช้า อีกบ่
พอแล้วค่ะ
เนาะ
พอแล้ว
ใส่บาตรเอาน้ำก่อน
ใส่บาตรมื้ออื่นเช้าค่ะ
นี่ไว้ใส่บาตรครับ ให้แม่บ้านมาซิมครับ
มาค่ะ มาซิมเบิ่งค่ะ
พิสูจน์ความอร่อย
แซ่บเลียมือบ่ค่ะ หรือเลียช้อน
ครับ
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับกระดูกบ่ครับ <laughs> อย่าหัวไปละ ได้ไหม
ได้ค่ะ แซ่บ
มา โอเคเนาะ
อืม
โอ้
น้ำมันมันอยู่
เต่ง หิวน้ำเด้
อืม
อืมน่ากินครับ ถ้าแซ่บให้ มาเลยครับพี่น้องลาไปซ้ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับไก่ใต้น้ำครับผู้ใดอยากเฮ็ดตาม
สวัสดีค่ะ
ได้เลยครับ
อืม
แซ่บบ่วางซ้อนเลย
บ่หวานสอนน้ำนัวค่ะค่ะ <laughs> ใช่ ไป